ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าบาเรต้านะครับจากค่าย Retay นั่นเอง ตัวนี้เป็น Retay MOD 92 นะครับเป็นปืนพระเอกสวยมากนะครับเป็นสีเงินด้านนะเป็นแบบ full size นะครับลำกล้องอยู่ที่ ห้า นิ้ว วัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยมี grip ตัวนี้ที่เป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นลายหนามเตยนะครับจับถือก็กระชับมือนะครับตัวนี้ระบบ safety มีมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเหมือนกับปืนจริงเลยเหนี่ยวไก double ได้นะครับนี่ double ได้สะพานไกอยู่ข้างนอกนะครับทำออกแบบมาได้สมจริง ขอลำปลอกสองชั้นนะครับที่ปลายลำกล้องเขาก็ตันนะครับมีเหล็กกั้นใช้กับกระสุนเก้ามม พี เอ เค แบบนี้นะครับก็คือกระสุนแบลงค์กันเท่านั้นนะไม่มีหัวกระสุนครับผมมีทั้งปลอกทองแล้วก็ปลอกเงินแบบนี้ครับ magazine แถมมาจุใจเลยนะครับสอง magazine ใหญ่ๆเลยนะบรรจุได้สิบสี่นัดนะครับเวลาจะทำความสะอาดก็จะใช้เป็นอย่างนี้นะครับน้ำยาทีบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์นะครับมีผ้าเช็ดไปให้นะครับแล้วก็ใช้แส้ทำความสะอาดในการขัดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูภาพประกอบกันเลยนะฮะ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ